ก็กล่าวสวัสดีนะครับผมกูอยู่ช่องแดนแสนร้ายนะฮะผมคนที่ไม่ได้ ID หน้าผมก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเผื่อมีกิจกรรมใหม่ๆมาตลอดนะครับผม กิจกรรมใหม่ๆมาผมก็จะ แจกบางครั้งก็แจกไม่แจกอะไรไม่รู้เลยนะครับผม ไอดีนี้นะครับผมคนดูก็จำไอดีได้อยู่นะครับผมที่ผมเคยบอกคนดูไปแถมเอนโซเม็ดเขียวนะครับ โอเคไหมครับคนดู คนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจอย่าเลิกติดตามผมนะครับ คนดูไม่ต้องเสียใจหรอก ถ้าผมมีอะไรแบบที่ไม่ได้เล่นหรือว่าอะไรผมก็จะมาแจกให้คนดูโอเคไหมครับ คนดูอย่าเลิกติดตามผมนะขอแค่นั้นแหละ โอเคไหมครับผมผมจะทำคลิปสนุกไปเรื่อยๆนะฮะ คนดูก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณครับนะผมคนนี้ไม่ได้ต้องไม่ต้องเสียใจนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับผมขอบคุณครับ สำหรับคนที่ได้ก็คือคนนี้นะครับผม P H U W I N N นะครับผมคนนี้นะครับผมถ้าถ้าคุณเห็นคลิปนี้คุณพิมพ์ใต้คอมเมนต์ผมแจกนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ